ผู้จัดการตอบแล้ว แมทภีรนีย์ไม่ใช่มือที่สาม ยอมรับจับมือไฮโซพกจริง จากกรณีข่าวลือถึงมือที่สามทำความรักของอั้มพัชราภาและไฮโซพกสันคอน โดยวงในยังเผยอักษรย่อมือที่สามว่าขึ้นต้นด้วยมอม้า แถมยังมีวลีเด็ดออกมาอีกว่าจับมือเท่ากับเพื่อน งานนี้ชาวเน็ตมุ่งเป้าไปที่นางเอกสาวแมทภีรนีย์ที่ช่วงหลังมีปัญหากับไฮโซสงกรานต์ ล่าสุดกวางผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวแมทภีรนีย์ได้ออกมาตอบทุกข้อสงสัยว่า อย่างแรกกวางยืนยันว่าแมทไม่ใช่มือที่สามค่ะ คิดอยู่แล้วว่าจะต้องโยงเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอน แล้วตอบตรงนี้เลยว่าแมทไม่ใช่มือที่สามของพี่พกกับพี่อ้ำแน่นอน ความสัมพันธ์ระหว่างแมทกับพี่สงกรานต์ก็ยังรักกันดีอยู่ เมื่อวันก่อนแมทก็ขึ้นไปดูร้านไอศกรีมที่พี่สงกรานต์ทำให้อยู่เลย เห็นข่าวที่เกิดขึ้นแล้ว ยอมรับว่าได้เจอกับพี่พกจริงในวันปีใหม่ เป็นงานปาร์ตี้ ซึ่งทุกคนก็ไปกันหมด และต้องบอกว่าแมทเขารู้จักกับพี่พกมานานแล้ว ก็มีการเข้าไปทักทายพูดคุยกันเป็นธรรมดา วันนั้นกวางอยู่กับแมทตลอด รู้ว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วที่บอกว่าไปเจอกันที่โคราช ไม่ใช่เลย เขาเจอกันที่กรุงเทพ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ซึ่งแมทไม่ได้ไปตั้งแต่ช่วงต้นงาน แมทไปช่วงหลังๆแล้ว ยอมรับว่ามีการจับมือกันจริง เพราะมันเป็นงานปาร์ตี้ มีการเต้นจับมือทักทาย แต่ไม่ได้มากกว่าพี่น้องแน่นอน ตอนที่มีข่าวเรื่องพี่อ้ำกับพี่พกวันแรกๆ แมทก็เริ่มไม่สบายใจ กลัวว่าจะโดนโยง เพราะว่าในงานวันนั้นก็มีคนเห็นเยอะ แต่กวางกล้ายืนยันว่าแมทไม่ได้เป็นมือที่สามแน่นอนค่ะ ส่วนเหตุผลที่ว่ากลัวหลงอันนี้เกินไปค่ะ ไม่ทราบว่าคนที่พูดแบบนี้ต้องการอะไร ต้องการยอดคนอ่านหรือเปล่า ไม่มีแน่นอน แต่ยอมรับว่ามีการจับมือจริง เจอกันจริง แต่ไม่ได้เป็นมือที่สามแน่นอน กวางยืนยันได้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ